สวัสดี สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Hay Day นะครับ เกม Hay Day เกม Hay Day เป็นเกม ปลูกฝักปลูกผักนะครับ ถ้าเสียงไม่ดีขออภัยด้วยนะครับ พอดีเพิ่งตื่น นะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จก่อน มาครับ นี่เลย นะครับฟาร์มผมจะเป็นแบบนี้เลยฟาร์มผมนี่ครับ ฟาร์มผมจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่กดดัก นี่คืออาหารไก่นี่คือไก่บ้านผม ก็ทำการไข่แล้วนะ ก็จะเก็บไข่ไก่ได้ นี่คืออาหารหมูของผม ผมได้ทำการเก็บเบคอนไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือฟาร์มของผมที่สามารถทำได้ คือเก็บเกี่ยวไปขายทำทำนู่นทำนี่ได้นะคะ นี่คือฟาร์มอ้อย เก็บมาแล้วนะ นี่นะ มาส่งได้แล้ว แต่ผม ยังส่งไม่ได้นี่ทำนี่ก่อน เงียบแล้วนะครับ กดแล้วครับไปแล้วครับ นี่คือการส่งของนะครับ แบบผมนะครับ ทุกคนจำได้แบบนี้นะครับ ให้มาปลูกผักกันต่อครับ อ่า เกม Hay Day เนี่ย เกม Hay Day นะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ โหลดใน Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า Hay Day ภาษาอังกฤษนะครับ Hay Day นะครับ ผมได้ผมได้โบนัสมาด้วย Hay Day นะครับผม เป็นเกมสนุกการปลูกผักนะครับ เกม Hay Day เนี่ย มีหลาย หลายชั้นมี เกม Hay Day เนี่ยเขาจะทำแบบการปลูกผักนะ ปลูกผักเป็นมิตรต่อคนอื่น นี่ผมได้มาแล้ว มิตรต่อคนอื่นมีความสุข อยู่ตรงนั้น นี่คือผม ผมซ่อมนะครับ ผมซ่อมผมเพิ่มความจุ ผมได้อาหารไก่ไหมนะ อาหารไก่ให้อาหารไก่หน่อยครับ นี่ไง แล้วก็ นี่คือ การค้าขายของผมนะ ผมจะขายนี่ นี่ ขายแบบนี้เลย ผมจะวางเลย ใครไม่ซื้อ แล้วแต่เขา ผมขายหมดเลย เดี๋ยว รอเข้ามาก่อน รอข้าวสาลีมาก่อนครับ ผมจะลงคลิปแค่วัน จันทร์และวันพฤหัสนะครับ ต่อไปนี้นะครับ วัน อังคารพุธ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมไม่ลงนะครับ จะลงแค่สองวัน เพื่อมีการพักผ่อน นะครับ พักผ่อน จะลงแค่สองวัน เอฟเนี่ย นี่เลย นี่สองวันนี้ผมผมจะตั้งตั้งใจทำคลิปตัดต่อให้ดี อีกเลยครับนี่ครับ ก็จะมาเก็บข้าวเก็บแป้งสาลีอะไรเนี้ยเก็บข้าวเนี่ยครับ อืมเลยผมผมได้มามาเล่นก่อนนะครับคือตอนนี้ผมเลเวลสิบสองแล้ว สิบสองคือจะมีนี่ไงเตาอบบาร์บีคิว นี่เครื่องปั่นเครื่องกันอ้อย สองสามนะครับเตาเตาป๊อปคอร์น สี่ โรงผลิตนมห้าเตาอบเบเกอรี่เบเกอรี่ โอ้ เครื่องผลิตอาหารสัตว์ เจ็ดเครื่องผลิตอาหารสัตว์ตรงเนี้ย ผมได้มาเพราะว่าผมขึ้นเลเวลสิบ ขึ้นบ้านเลเวลสิบสองคอคอยซื้อเพิ่ม แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่ผมมีสองช่องเนี้ยข้างหลังเนี่ยเพราะว่าผมได้ทำภารกิจนี้ ที่ว่าภารกิจพวกพวกนี้ไงครับ ผมก็ได้ทำภารกิจตรงนี้ได้ นี่แล้ว นี่เลย ภารกิจตรงนี้ แล้วก็จะมาดูว่า เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แค่เรา เอางั้นเดี๋ยวผมจะสอนเล่นกับเพื่อนตรงนี้กดที่รูปคนตรงนี้ แล้วก็กดที่ไก่รูปไก่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เลย ตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย ที่ผมกดอยู่เนี่ยเนี่ย ให้พวกเราถ้าเพื่อนอยู่ไกลและอยู่ใกล้ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้นั่งข้างๆเราเนี่ยให้เพื่อนดู ไอ ดี ของเรานี่ตรงนี้ ไอ ดี ของเรา แต่ถ้าเพื่อนอยู่ไกลเนี่ย ให้คัดลอก ไอ ดี ตรงนี้แล้วก็ส่งไปทางแชททางไลน์ทางเฟซทางอะไรของพวกคุณก็ได้ ทางเพื่อนๆพี่น้องนะ ส่งมาได้หมดเลย ให้ได้เป็นเกมสนุก เออ จะให้ ความรู้สึกว่าเราเขา เล่นแบบเป็นมิตรเป็นพันเดียวกันไม่ ไม่ไม่ชิงไม่ทำอะไรกัน ตรงนี้สามารถ ผมสามารถเก็บอ้อยได้นะ เก็บอ้อยนะครับ นี่ ผมได้โบนัสเป็นแผ่นไม้แผ่นไม้นี่ก็จะมาสร้างจะมาสร้างนี่ได้ แผ่นไม้ ให้ ให้ ความจุ ช้างของเราเนี่ย เยอะขึ้น นี่คือบ้านของเราจะมีภารกิจสำเร็จอ่ะมีคนมาซื้อของนะครับ หนึ่งฟองเท่ากับสิบเอ็ดบาท เออก็ได้ครับ ปลูกผักต่อ ปลูกพืชผักปลูกพืชผักนะครับ นี่เลย แบบนี้เลย ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่เล่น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 เนี่ย นี่นะครับนะ นี่แบบนี้นี่เลย แบบนี้เลยนะ เนี่ยกดตรงนี้ อันนี้ก็จะได้ข้าวโพดมาแล้ว ต่อครับ นี่คือภารกิจที่จะต้องไปส่งของวันนี้ นี่เลยของของวันนี้ สามี มีเบคอนอยู่สองอันเอง นี่แป้งข้าวสารนี่ใช่ไหม วางไข่ด้วยอ่ะ เราจะโฆษณาเลยนะครับ แล้วก็รอให้คนมาซื้อรอให้ผู้คนมาซื้อครับ นี่ก็สัตว์ของผมนะครับมี ไก่เล้าไก่สองอัน หมูหนึ่งอัน งัวหนึ่งอัน นี่นะคุณปู่คุณย่าเราก็เสียแล้วเกษียณแล้วเขาก็เลยให้เรามาทำปลูกผักแทน เขาก็กำลังดูเราปลูกผักปลูกพืชผักกันนะ เดี๋ยวพอเราเลเวล เลเวลสามสิบ สามเขาก็จะลงมาช่วย อืม มีคนมาซื้อแล้ว นี่หมดเลยนะ สิบเอ็ดมันเป็นเทปหนึ่งสองสามสี่ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ อย่างนั้น